เอหิภิกขุ
3 2 3 2
ค่ะ เดี๋ยวจะคิดว่า เดี๋ยวจะคิดว่าให้แกไปทำอะไรมาไอ้แก
3 3 2
การที่สอง
ค่ะ
พระทุกรูปเป็นเอหิภิกขุ
อ่า
มันก็คือพระเจ้าเนี่ยบวชให้เองโดยตรง
ว้าว ขนาดนั้นเลย มีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ
เหตุการณ์ที่สามนะครับผม
ค่ะ
พระทุกรูปเป็นพระอรหันต์
ไม่ใช่ไม่ใช่หันอย่างนั้น บ้าแล้วเดี๋ยวก็บาป
เหตุการณ์ที่สี่นะครับผม ตรงกับวันเพ็ญเดือนสามน้ำนองไม่เต็ม
และเดือน12จะเชื่อดีไม่ดีว่าจริงไม่จริงว่าเก่งจริงเนี่ย
มีวันเพ็ญเดือนสาม
อ๋อวันเพ็ญเดือนสาม
เป็นไงล่ะ
ว้าว มีความรู้นะเนี่ยเป็นไปได้ยังไงกัน
โอ้ย
แต่ดูหน้าคุณดูเหนื่อยๆนะคะเป็นไรหรือเปล่า
เหนื่อยสิครับ
ทำไมคะ
นี่มอนิเตอร์เขาส่งสคริปต์มาให้ผมนี่มือร้อน
อ๋อเพิ่งท่อง
เออ
นี่จับกับพระพุทธศาสนาแล้วมือร้อนใช่ไหมจับไม่ได้
เมามอย
ขนาดนั้นเลย
ว่าไป
ค่ะ
เข้าเรื่องดีกว่า
ค่ะเข้าเรื่องดีกว่า
ก็เดี๋ยวถ้า อาทิตย์นี้
เอาใหม่ค่ะ
ไม่ได้ถ้าอาทิตย์นี้หล่อนไม่ว่าง
อ่าจบตรงไหนนะ
น่าจะว่าง
ตัวเองเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าฉาก
อ๋อ
แล้วถ้างั้นเดี๋ยวพูดดีกว่า
เพราะช่วงนี้มีสต็อกเยอะ
เอ้ยงั้นไปเข้า
ถ้าจะรีบใช้
โอเค
รีบกินหล่อน
โอเค
ให้หล่อน
อ่ะ
ทุกอุปการแล้ว
ได้ค่ะ
ทำงาน
พี่เนทครับ
ค่ะ
มาฆบูชาครับพี่เนทอยากจะมาคุยอะไรครับ
สำหรับวันมาฆบูชานี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะต้องเป็นคนนี้เลยค่ะ
เป็นใครครับ
พี่ต้นธนสิทธิ์ค่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรครับ
บอกเลยว่าไม่มี อ้าวแต่ก็มีความเกี่ยวนิดนึงเพราะพี่ต้นธนสิทธิ์เนี่ยเขาเคยร้องเพลงภาษาในโบสถ์ศาสนาคริสต์เกี่ยวกับศาสนาเหมือนกันในโบสถ์คริสต์ ใช่
สีหน้านะครับ
ไม่ตลก ไม่ได้แถ
ครับ
ไม่ได้ว่าเกี่ยว ใช่แต่ว่าพิเศษมากๆเพราะพี่ต้นเนี่ยเขามาพร้อมกับอัลบั้มพิเศษอัลบั้มครั้งแรกของเขาเลย
มีอัลบั้มแล้วเหรอ
มีแล้วคือออกมาหลายเพลงแล้วคือมีอัลบั้ม